มันน่ามีปลาช่อนนะ ปลาอย่างไร นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับผมโอ้โห คว้าเลย คว้าเลยครับนี่ปลาช่อนนะครับ <laughs> พุ่งเลยตีไปกลางน้ำนะครับผมนี่ นี่ครับท่านผู้ชม ดูสิก่อน ทะลุ ตรง มุมปากนะผมหลุดยากนะครับผมนี่ เบ็ดสามโอ ช้อยเอเลี่ยนจาก Family Fishing นะครับผม นี่ เรามาหาเอาผลงานเทสเหยื่อ เนี่ยหลุดยากมากครับติดมุมปากนะท่านผู้ชม นี่ครับ แตกเลย ทะลุไป โอ้ ร้อยสุดยอดครับ แวะดูมุมนี้ก่อน โอ้ยลมพัด ปลามาออแถวโค้งเนี่ย ไม่มีปลาช่อนเหรอวะ มันอยู่ติดชายป่าอยู่ติดชายป่าปลาช่อนอ่ะ นี่ อุ้ยนั่น บ้าเอ้ย ขึ้นก่อน นี่นี่นี่โอ้โหกัดอยู่ครับ มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ แวะเซอร์เวย์ดู กัดไม่โดน ตัวมันเล็กเลยวะ โอ้โห กัดไม่โดนสักทีนะฮะ อยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ไง โดนไหมทีนี้ลอยมาเลย ลอยมาเลย กัดหลายรอบมากครับผม <laughs> รู้ตาเลยครับตัวนี้โอ้โห เป็นช้อยเอเลี่ยนนะครับผมจาก Family Fishing นะครับนี่ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับผม นี่อะไรท่านผู้ชม <laughs> กัดหลายรอบมาก น้ำหนัก หกจุดหนึ่ง กรัมนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะตีออกหรือไม่ออกนะครับนี่ผมใช้นะชุดที่ผมใช้นะ คันเวทสิบยี่สิบนะครับผม พี อี สามด้วยนะครับผม สายหน้าก็จะเป็นห้าสิบปอนด์ด้วยนะครับนี่ ชุดตกชะโดผมเลย แต่สามารถตีได้สบายนะครับผมนี่ ช้อยเอเลี่ยนจาก Family Fishing นะครับผมหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศเลยนะเพื่อนๆใช้งานได้ดีครับผมกับปลาช่อน <coughs> นี่ครับผมสีส้ม ท่านผู้ชมเบสามโอหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับผม โอเคตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับผม จะล้างมือด้วยไง สำคัญนะ เดี๋ยวมันเข้าอันนี้เขาเดินไปไกลดีกว่า ไป โอเค สุดยอดครับผม